เฮ้ย
นี่คนนี้รออยู่ ลงไปยิงแม่ง แม่งมีคนอยู่ข้างบนอีกคนหนึ่งอ่ะ
บุกสี่ก็พอแล้วตาเนี่ย มาคน
โอ๊ตกันก่อนโอ๊ตถ้าจะไม่รอดด้วย
ไอ้ไม่คนเข้าไปแล้ว
เจลูกการบ้างก่อนได้ว่าเขาเล่น
เฮ้ยดันรถมันไปไกลดิ
เอฟเคไม่ถ่าย
เฮีย
กูถ่ายคลิปอยู่เสร็จแล้ว
เคโดนแน่นิงฟ้า
ของเว้ยเป็นของ
แล้วกูดันรถ
เอาออกเกม ดาว
ชัวร์เลย
โง่เอาไอ้ไก่
ตาย
เออ
บุกสี่ดีกว่า
โอ๊ตบุกไปแล้วกันเดี๋ยวกันให้
เออ